สวัสดีครับผมคุณเจริญทรัพย์สุขพิรมสกุลนะครับหรือว่าคุณเชนนั่นเองนะครับผมเป็นเจ้าของนะครับแพลตฟอร์มศูนย์รวมนะครับจำหน่ายเครื่องสำอางและวงการเครื่องสำอางนะครับ BCO นะครับ BCO ย่อมาจาก Beauty Center Online นะครับและผมเองก็ยังเป็นนักลงทุนในตลาดหลักทรัพย์แล้วก็นะครับเป็นคนที่ปั้นแบรนด์สินค้าเครื่องสำอางนะครับไม่ว่าจะเป็นเซรั่มนะครับอย่างที่เห็นข้างหลังผมนี้นะครับหรือแล้วก็ แบรนด์โกจิเบอรี่สลิมนะครับเป็นอาหารเสริมควบคุมน้ำหนักแล้วก็ อาหารเสริมบำรุงภายในของท่านผู้หญิงนะครับก็คือเฮเลนนั่นเองนะครับ ความเป็นมาของ BCO นะครับ BCO เองนะแต่ก่อนนะครับมันมาจากสิ่งที่ผมรักและผมชอบนะครับผมเองเป็นคนที่ชอบเรื่องของน้ำหอมมาแต่ไหนแต่ไรนะครับ พอจบเข้ามาเนี่ยผมก็เริ่มงานเหมือนกับคนทั่วไปนะครับก็คืออยู่ในบริษัทจำกัดนะครับและประจวบเหมาะที่ผมอยู่ในส่วนของฝ่าย Import Export นะครับก็ได้มีโอกาสที่จะไปต่างประเทศนะครับแล้วก็ไปเห็นวงการนะครับเครื่องสำอางนะครับแล้วก็ผมก็เห็นนะครับในส่วนของวงการน้ำหอมนะฮะว่าต่างประเทศเขาเนี่ยเป็นที่ต้องการมากๆเลยและมีการเติบโตขึ้นมากนะฮะตอนนั้นนะครับเมื่อ10 กว่าปีย้อนหลังนะครับ วงการเครื่องสำอางของเมืองไทยนะครับยังไม่พัฒนาถึงปัจจุบันนี้นะครับแล้วก็การตลาดออนไลน์เนี่ยยังไม่ถึงด้วยผมก็มองเห็นเรื่องของโอกาสว่าต่อไปเนี่ยนะครับวงการเครื่องสำอางของเมืองไทยเนี่ยจะพัฒนาขึ้นมากแล้วก็การซื้อขายในออนไลน์เนี่ยจะขยายใหญ่โตขึ้นมากก็เลยได้เข้ามาในจุดนั้นนะครับประจบกับผมเองเนี่ยเป็นคนที่ชอบน้ำหอมแรกเริ่มเดิมทีเนี่ยนะครับของเราเนี่ยนะขายเฉพาะน้ำหอมต่อมานะครับ ทางลูกค้าเองนะครับก็จะสอบถามสินค้าเข้ามาเรื่อยๆนะครับก็เลย ตัดสินใจเปิดเป็นช็อปนะฮะเป็นช็อปแรกนะครับอยู่ที่ดอนเมืองเลยนะครับแล้วก็ขายควบคู่ไปกับออนไลน์เมื่อ15 ปีที่แล้วนะครับถือว่าเป็นเว็บไซต์แรกๆของเมืองไทยเลยก็ว่าได้นะครับเข้ามาตอนนั้นเป็นเว็บไซต์อันดับหนึ่งของเมืองไทยนะครับที่ขายเครื่องสำอางนะครับออนไลน์และขายปลีกและขายส่งได้ด้วยครับแล้วก็ พอเราทำเองเนี่ยเราประสบความสำเร็จมามากที่สุดแล้วเติบโตมาต่อเนื่องนะครับก็เลยถึงจุดหนึ่งเนี่ยมีคนที่เขาอยากที่จะเข้ามาในวงการนี้มากมายแต่เขาขาดเรื่องของความรู้ประสบการณ์แล้วก็เรื่องของวัตถุดิบต่างๆที่จะนำเข้ามาเนี่ยนะครับถ้าเขาทำเองแล้วเนี่ยนะครับแน่นอนครับว่าต้องใช้ทุนค่อนข้างสูงเลยนะครับเราเองก็เลยคิดว่าเอ๊ะความรู้ของเราประสบการณ์ที่เรามีมันน่าจะสามารถที่จะถ่ายทอดให้คนอื่นเขาสามารถที่ทำประโยชน์แล้วก็เป็นรายได้เป็นอาชีพได้ก็เลยทำมาในรูปแบบของแพลตฟอร์มที่รวบรวมนะครับ เครื่องสำอางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องสำอางอาหารเสริมครีมบำรุงผิวนะครับโดยที่กำจัดนะครับข้อที่เป็น pain point ของคนที่ต้องการเข้ามาขายเครื่องสำอางไม่ว่าจะเป็นหาแหล่งสินค้ายากนะครับหาสินค้าหลากหลายลำบากนะครับต่อรองราคาต้นทุนถูกๆนี่ยากนะครับซึ่งเราจัดการให้หมดเลยนะครับเลยกลายมาเป็นนะครับแพลตฟอร์มนะครับซึ่งเอารวบรวมไว้ทั้งเรื่องของธุรกิจเครื่องสำอางรวมถึงการอยากเปิดช็อปหรือการอยากเป็นเจ้าของแบรนด์สินค้าที่สามารถ co โดยตรงกับโรงงานได้ในแพลตฟอร์มของ BCO ครับ ส่วนประวัติความสำเร็จของทาง BCO เองตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันมาถึงปัจจุบันนี้นะครับที่ เด่นชัดเลยก็คือทาง BCO เองเนี่ยเป็นแฟรนไชส์แล้วก็เป็นแพลตฟอร์มเนาะที่ได้รับการรับรอง มาตรฐานของแฟรนไชส์ปี 2560 นะครับจากนะครับ DBD นะครับกรมพัฒนาธุรกิจการค้านะครับกระทรวงพาณิชย์นะครับซึ่งให้มานะครับเป็น แฟรนไชส์รูปแบบแฟรนไชส์ที่ได้มาตรฐานนะครับแล้วก็เราได้รับรางวัลนะครับเป็น The Best of Business Online ก็คือนะฮะที่สุดของธุรกิจออนไลน์ที่ได้การรับรองจากนะครับทางเอกชนนะครับที่ไว้ใจมอบรางวัลนี้ให้กับเรานะครับและก็เราก็ยังมีโอกาสที่จะได้เข้าร่วมกับทาง DBD ไม่ว่าจะเป็นการจัดเข้าอีเวนต์ของเมืองทองธานีเนาะหรือแฟรนไชส์สร้างอาชีพต่างๆนานาเราน่ะไปทั้งต่างจังหวัดร่วมกับทาง DBD แล้วก็นะครับอยู่ในบางนาเองหรือ เมืองทองธานีครับได้เข้าร่วมมากมายและมีโอกาสได้ขึ้นเวทีให้ความรู้แก่นักลงทุนหรือว่าคนที่สนใจเข้ามาในวงการ เครื่องสำอางเนี่ยนะครับมากมายเลยครับ ส่วนหลักสำคัญในการที่ผมจะเอาไว้ยึดเหนี่ยวในการเป็น ทำธุรกิจเนี่ยนะครับคือผมยึดถือว่าเปรียบเสมือนว่าเวลาที่เราทำธุรกิจเนี่ยละเหมือนกับการสร้างครอบครัวนะครับเราต้องการให้นะเวลาที่เรามีครอบครัวเนี่ยนะอยากให้ครอบครัวมีความสุขเหมือนกันครับเวลาที่ผมทำธุรกิจเนี่ยผมจะคิดเสมอนะครับว่าทำยังไงนะครับธุรกิจหรือว่าผู้ร่วมธุรกิจผู้ร่วมแฟรนไชส์กับเราเนี่ยนะครับเป็นครอบครัวเดียวกันกับเรานะเราพยายามจะทำทุกวิถีทางเพื่อให้เขามีความสุขนะครับการที่เขาจะมีความสุขนะครับก็ต่อเมื่ออะไรครับเขาสามารถอยู่ได้เขาสามารถเติบโตไปกับเรานะครับอาชีพที่เราทำ ระบบให้เขาเนี่ยสามารถที่จะเลี้ยงดูเขาได้แล้วเขาฝากชีวิตไว้ได้นะครับแน่นอนครับว่านะเมื่อเราคิดว่า ครอบครัวเราจะต้องมีความสุขจะต้องเติบโตเดี๋ยวธุรกิจมันเติบโตเองครับอะไรที่เป็นอุปสรรคต่างๆนานาเนี่ยนะครับผมพยายามจะแก้ไขปัญหานะครับแน่นอนครับว่าการทำธุรกิจเนี่ยมีปัญหาแน่นอนนะฮะ ไม่ว่าจะเรื่องของบุคคลเรื่องของระบบนะครับแม้กระทั่งเรื่องของปัจจัยภายนอกที่เราควบคุมไม่ได้ผมเองก็ไม่เคยนะครับที่จะ หนีปัญหาจุดนั้นมองแล้วก็สู้นะครับเพื่อที่จะให้ทางแฟรนไชส์ต่างๆสามารถที่จะผ่านพ้นอุปสรรคตรงนั้นได้แล้วก็ประสบความสำเร็จจากการทำธุรกิจร่วมกันครับนี่คือปัจจัยสำคัญเลยที่ผมยึดถือตั้งแต่นะครับเริ่มต้นจนถึงปัจจุบันนี้ครับผม ส่วนในอนาคตข้างหน้านะครับทางแพลตฟอร์มของ BCO เองแล้วก็ผมเองนะครับ ผมมีความเชื่อมั่นว่า ระบบที่เราสร้างเนี่ยนะครับเป็นประโยชน์ต่อนักลงทุนแล้วก็ผู้ที่ต้องการเข้ามามีอาชีพหรือว่าสร้างรายได้จากวงการเครื่องสำอางอาหารเสริมและครีมบำรุงผิวหรือกระทั่งพัฒนาต่อจนกระทั่งว่าคุณเป็นเจ้าของแบรนด์ที่ประสบความสำเร็จได้เนี่ยนะครับทางแพลตฟอร์ม BCO เองเนี่ยรวบรวมปัจจัยพื้นฐานแล้วก็ข้อมูลที่จำเป็นสำหรับคนที่จะเข้ามาในวงการนี้ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเรามองว่าทางแพลตฟอร์ม BCO เองเนี่ยนะครับจะต้องเติบโตมากขึ้นมีผู้ใช้งานมากขึ้นแล้วก็มีระบบที่ support ให้เติบโตมากขึ้นนะฮะรวมไปถึงนะครับ shop ต่างๆที่เราเปิดแบบสาขาเนี่ยนะครับจะมีการพัฒนาแล้วก็เพิ่มรายการสินค้าที่มีความน่าสนใจและเป็นที่ต้องการของบริโภคคนสุดท้ายเนี่ยนะครับให้ครอบคลุมแล้วก็รวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับรวมถึงการบริการต่างๆจากส่วนกลางนะครับเรามีความเชื่อมั่นว่าเราสามารถที่จะจัดสรรแล้วก็ให้บริการอย่างครอบคลุมแล้วก็ทั่วถึงครับในอนาคตนี้แน่นอนครับ และในส่วนของการขยับขยายนะครับเราก็มีความตั้งใจตั้งแต่เริ่มต้นแล้วนะครับว่าเราต้องการที่จะใช้แพลตฟอร์มตัวนี้นะครับเป็นสื่อกลางในการ เข้าไปลงทุนในส่วนของ AEC นะครับไม่ว่าจะเป็นเวียดนามพม่าลาวเพื่อนบ้านของเราต่างๆนานานะครับแต่ปัจจุบันนี้นะครับก็จะมีลูกค้าที่อยู่ต่างประเทศเพื่อนบ้านเรา AEC เนี่ยก็มาติดต่อซื้อขายกับผมในบางสาขาเนี่ยซื้อแฟรนไชส์ไปแล้วแต่ว่าซื้อแฟรนไชส์ในนามของเขาเข้าไปนะครับก็มีการติดต่อสื่อสารกันเป็นประจำอยู่แล้วนะครับซึ่งในอนาคตเราก็จะก้าวไปถึงการขยายครอบคลุมไปถึง AEC แน่นอนครับ ก็สิ่งที่ผมอยากจะฝากไปถึงท่านผู้ชมนะครับว่าถ้าเกิดว่าท่านต้องการที่จะเข้ามาในวงการเครื่องสำอางซึ่งแน่นอนครับมีการเติบโตอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะเครื่องสำอางแบบออนไลน์นะครับหลายๆคนก็สามารถที่จะเติบโตได้นะครับทำสักพักหนึ่งเนี่ยก็จะมีลู่ทางหรือถ้าเกิดว่าท่านต้องการเข้ามาท่านขาดประสบการณ์ท่านมีเงินทุนที่ จำกัดอย่างเงี้ยครับให้เข้ามาปรึกษาเราทีมงานพร้อมที่จะให้คำแนะนำและปรึกษาท่านไปโดยที่ว่าคุณจะประหยัดได้ทั้งเรื่องของงบลงทุนแล้วก็เรื่องของความเสี่ยงต่างๆนะครับท่านไม่ต้องไปลองผิดลองถูกเสียเวลาแล้วนะครับเราสามารถที่จะให้คำแนะนำและประหยัดเวลาคุณได้มากเลยนะครับหลักๆแล้วครับ BCO เองเนี่ยนะครับเป็นแพลตฟอร์มที่สามารถที่จะให้ความรู้นะครับถึงแม้ว่าคุณเองเนี่ยยังไม่อยากที่จะทำธุรกิจแต่เข้ามาดูนะครับให้ความรู้ให้สาระนะครับเพื่อที่จะเอาไว้ประกอบการตัดสินใจไม่ว่าคุณจะลงทุนหรือนะครับทำอะไรในอนาคตเนี่ยนะครับได้แน่นอนครับก็สุดท้ายนี้นะครับขอบคุณนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่ ดูคลิปวิดีโอนี้จนจบนะครับผมเองนะครับก็อยากจะขอบคุณรวมถึงขอบคุณลูกค้าทุกๆท่านถึงแฟรนไชส์ทุกๆคนเลยนะครับที่ให้การสนับสนุนเรานะครับถ้าไม่มีท่านวันนี้ก็นะครับไม่มีเราแน่นอนครับกดติดตามเรานะครับกดไลค์กดแชร์เพื่อที่เราจะได้นำเสนอนะครับความรู้ดีๆนะครับเพื่อที่จะท่านจะได้มีนะครับข้อมูลเพียงพอในการลงทุนนะครับระหว่างนี้นะครับ สุขภาพสำคัญนะครับดูแลสุขภาพด้วยนะครับและไว้พบกันใหม่นะครับในคลิปวิดีโอครั้งต่อไปผมแล้วก็ทีมงานนะครับผมคุณเชนแล้วก็ทีมงาน BCO ทุกคนขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ